ฆ่ามันดิเฮียฆ่ามันฆ่ามัน
ฆ่าได้ไหมสามคน
ต่อ
ดีมากไอ้ฝ่า เล่นให้เด็กกันดู
เฮ้ยชอบมั่งว่ะ
สวยแนว
อาตุโดน่ะอาตุโดนะ เขาแม่งของจริงอาตุโด
อุ้ยโหโดนแช่ บิ๊กแนว โอ้โหมันย้อนกลับพอดี
เขาเรียกกันเป็นตัวประกอบไปเดี๋ยววันหลังไม่ต้องเรียกนะ
เฮียมันเบอร์อยู่แต่มึงไม่รู้มันอยู่ไหน มันเอาเบอร์หายตัวมา
มาหน่อย
มาแล้วมาแล้ว
นี่ไงมาแล้วเนี่ย
เนี่ย อัพคุณโซโล่ IPA เลยเหรอวะ
เอ้ยระดับนี้แล้ว